สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องตาตี๋ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมากครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่างๆครับ จริงๆก็ว่างจริงๆแหละครับ เพราะว่าติดช่วงไวรัสโควิดนี่ทำงานไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็เลยมีเวลาอยากจะมาทำวิดีโอลงในช่อง YouTube ที่ทิ้งไว้นานแล้วครับ โดยวันนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการทำช่อง YouTube นะครับ จริงๆแล้วผมมีช่อง YouTube อยู่ประมาณ 6-7 ช่องนะครับ แต่ที่ทำหลักๆอยู่ประมาณ 2 ช่องครับ เกี่ยวกับเรื่องเล่าต่างๆอะไรเงี้ย เผื่อว่าเรื่องที่ผมจะพูดนี้จะเป็นช่องทางให้คนที่กำลังตกงานหรือว่าว่างๆอยู่นะครับ หันกลับมาทำช่อง YouTube สร้างรายได้นะครับสำหรับช่องของผมนะครับ ที่ทำไว้ก็มีรายได้ น่าที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองได้เดือนละคันนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่อาจจะบอกรายได้ที่แน่นอนได้นะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะผิดกฎของ YouTube ได้นะครับ แต่ว่าทำ YouTube มีรายได้จริงๆนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็ลองสังเกตเวลาเราดูคลิปใน YouTube นะครับ จะมีโฆษณาขึ้น เราสามารถที่จะกดข้ามก็ได้ หรือว่าจะดูโฆษณาจนจบได้ มันก็เหมือนกับทีวีครับ ทีวีทำช่องเขาก็จะมีโฆษณาหาโฆษณามาลง YouTube นี่เขาจัดการให้เสร็จสรรพครับ เรามีหน้าที่ทำคลิปลงไปในช่องของเรา เดี๋ยวเขาประมวลผลหาเอาโฆษณามาลงให้เรา แล้วก็มีส่วนแบ่งรายได้ รายได้นั้นพอนะครับ พอเพียงกับการดำรงชีวิตได้ บางคนก็ทำช่อง YouTube เป็นหลักนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปทำงานเลย อย่างผมก็คิดแล้วตอนเนี้ย ก็หลังจากนี้ไปที่ตกงานมาเพราะว่าวิกฤตของไวรัสนี่ก็คงต้องหันมาทำช่อง YouTube จริงๆจังๆครับ เพราะว่าเปิดทิ้งไว้นี่หลายช่องมาก ที่เปิดสร้างรายได้แล้วก็อยู่ที่ 2-3 ช่องครับ รายได้รวมๆกันน่าอยู่ได้สบาย แต่ก็จะทำช่องที่ว่างๆไว้เพิ่ม เพราะว่าชีวิตเราวันๆเนี่ยครับ ประสบการณ์เราเจออะไรมากมายเยอะแยะไป เราจะทำเกี่ยวกับหอกช่องอาหารก็ได้ ทำอาหารก็เปิดเป็นช่องอาหาร จะไปเที่ยวก็เปิดเป็นช่องเที่ยว แต่จริงๆแล้วผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ ที่อยากจะเปิดช่องอะเปิดในช่องเดียวกันเลยครับ แล้วก็แยก playlist เอา ว่าเป็น playlist ท่องเที่ยว คลิปเกี่ยวกับท่องเที่ยว คลิปเกี่ยวกับการทำอาหาร การรีวิวสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ตามที่เราจะทำได้ครับ เพราะบางคนนี่ทำช่องครั้งแรกนี่อาจจะจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าตัวเองนั้นชอบอะไรทำอะไรได้ เราทำหลายๆแนวเลยครับ แล้วก็ไปดูในสตูดิโอครับ เขาจะมีประมวลผลให้ว่าคนชอบดูคลิปแนวไหนของเรามาก แล้วเราค่อยเอามาปรับปรุงปรับเปลี่ยนในการทำคลิปของเรา ช่องดังๆหลายๆช่องครับ ตอนเปิดใหม่ๆเขาก็ทำกันแบบนี้นะครับ ทำไปหลากหลายแนวก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูว่าแนวไหนที่เราถนัดมากที่สุด และมีคนดูมากที่สุดด้วย ก็ยิ่งดี มันจะได้เป็นการทำด้วยใจรักครับ ไม่ต้องฝืนตัวเองมากมายอะไร ทำไปสนุกสนุกครับ จริงๆผมก็มีอยู่ช่องนึงครับ ที่ถ่ายทุกอย่างครับที่เจอ ขี่รถไปเจอ วัวเผือกควายเผือกผมก็ถ่ายครับ ถ่ายลงไป บางทีเจออาหารแปลกๆซื้อมากินก็ถ่ายรีวิวลงไป มีอยู่ช่องนึง คือถ่ายทุกอย่างที่เจอในชีวิตประจำวัน เพราะบางทีในชีวิตประจำวันของเราอ่ะ อย่างเราเป็นคนภาคเหนือ ผมเป็นคนภาคเหนือ คนทางภาคอีสานเขาก็อาจจะไม่เคยพบเจอชีวิตประจำวันของคนภาคเหนือ ว่าเขาทำอะไรกัน กินอะไรกัน อาหารการกินแบบไหน คนเหนือก็อาจจะไม่รู้วิถีการดำรงชีวิตของคนอีสาน ที่เราเห็นว่าเราอยู่ของเราเนี่ย ปกติโอ้เห็นจนชินแล้ว แต่ว่าคนอื่นเขาไม่เคยรู้เคยเห็นกับเรื่องของเราแล้วครับ มันก็อาจจะเป็นประโยชน์และทำให้น่าดู สังเกตดูคลิปที่เขาไปถ่ายตามบ้านทำอาหารแบบบ้านๆไปเที่ยวตามบ้านนอก หรือว่า หลายช่องที่ข้ามไปเที่ยวอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน อย่างแถวเชียงตุงหรือว่า แถวประเทศลาวนะครับ คนจะชอบวิถีธรรมชาติแบบนั้น สังเกตดูครับ คนชอบดู คลิปที่เป็นธรรมชาติ หากบหาเขียดขุดจิ้งหรีดจับกิ้งกา ขุดปูหาหอยอะไรเงี้ย ทำง่ายๆครับ เราอยู่กับบ้านนอก กลับมาบ้านนอกก็ทำได้เปิดได้ ดูคลิปแนวๆที่ผมบอกเนี่ยครับ ลองหาดูชีวิตบ้านๆน่ะเปิดดูเยอะแยะไป คนภาคใต้อาหารการกินเขาเป็นแบบไหนเราก็ไม่รู้ เราก็อยากจะดู คนที่เขาติดตาม อยากจะดูพื้นเพของคนแถวนั้นน่ะ มันเยอะแยะไป ไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันธรรมดาเห็นอยู่ทุกวันทุกวันโอ้ใครเขาจะมาดูเรา ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คนที่อื่นเขาไม่รู้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราหรอก เขาก็อยากจะรู้ว่าเราอย่างเราเป็นคนเหนือเงี้ย บ้านเรากินอะไร อาหารการกินเหมือนกับเขาไหม กลางวันว่างๆนี่เขาทำอะไรกัน หรือว่าเข้าป่าล่าสัตว์ หาเก็บของป่าเก็บเห็ดนะเพราะแถวบ้านผมก็ไม่ได้มีเขา ไม่ได้มีป่าอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ แม้ว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ของพ่อตาแม่ยายอยู่ทางภาคอีสานนะครับ เห็นเขาไปเก็บเห็ด เก็บอะไรผมก็ไม่เคย เพราะบ้านผมก็ ไม่เคยรู้จักเห็ด รู้จักเห็ดอยู่เห็ดเผาะกับเห็ดโคนปวกแค่นั้นเอง แต่แถวนี้เขามีเห็ดมากมาย ก็ลองไปดูอย่างที่ผมบอกก็ได้คนหาเห็ดอ่ะคนก็ชอบดูครับ ทั้งที่คนหลายคนเขาก็หาเห็ดเป็นนะแต่เขาก็อยากจะเห็นบรรยากาศเก่าๆบางคนเขาไปอยู่ในเมือง เขาไม่ได้รู้หรอกว่าบ้านนอก คอกนาหรือว่าบ้านเกิดของเขาตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนแล้ว พ่อแม่ยังไปหาเห็ดได้บ้างหรือเปล่า อยากเห็นชีวิตแบบเก่าๆที่เขาเคยดำเนินมาแต่เขาไม่มีโอกาสเพราะเขาต้องทำงาน เลี้ยงครอบครัวครับ อย่างเรามีโอกาสเราทำเลยครับถ่ายอย่างเดียว ถ่าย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 ลงลงลงไป ไม่ต้องไปฟังใครว่าทำเสียเวลาเปล่า มันจะได้อะไร คนที่เขาทำช่องใหญ่ๆลองคิดดูครับว่าเขาทำไปเพราะอะไรบางคนเขาไม่ได้ทำงานแล้วเขากินอะไรก็เพราะว่าเขามีรายได้ครับไม่ใช่ว่าไม่มีรายได้คนไม่รู้ก็พูดกันไปแบบนั้นแหละครับ เราอย่าไปสนใจครับ มีหลายๆกลุ่มที่ให้เข้าไปศึกษาหาความรู้ดูได้ครับตามในเพจ Facebook ก็มี อย่างกลุ่มหารายได้สร้างรายได้จาก YouTube บล็อก เว็บบอร์ด Facebook อะไรประเภทนี้ เขาก็จะมีสอนครับทำยังไงทำยังไง Facebook เดี๋ยวนี้เราดูก็จะมีโฆษณาขึ้นนะครับ มีโฆษณาขึ้นเหมือน YouTube แล้วเพราะว่าประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมานี่ Facebook เริ่มปรับตัวให้เข้ากับ สังคมที่ทันสมัยมากขึ้นคือสามารถที่จะสร้างรายได้จากแพลตฟอร์ม ของเจ้าของเพจ ที่เป็นเพจใหญ่ๆได้ สังเกตเวลาเราดู คลิปของใน Facebook อะครับจะมีโฆษณาขึ้น นะและหลายท่านอาจจะเคยเห็นนะครับจะเป็นโฆษณาสั้นๆก็คือไม่สามารถที่จะกดข้ามได้ก็เหมือนกันครับเพราะว่าเขาก็เพิ่งปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์คล้ายๆกับ YouTube เหมือนกัน แต่ YouTube ก็ทำมานานแล้ว ต่อไปก็อาจจะปรับเปลี่ยนให้มันดีมากขึ้น มีอะไรให้สร้างรายได้ได้หลากหลายมากขึ้น นอกจากว่าจะต้องมาไลฟ์สดขายของขายอะไรมีวิธีการเยอะแยะจริงๆ YouTube เราก็ทำคลิป ประเภทที่ว่ารีวิวสินค้าของเราเองก็ได้ขายก็ได้ ไม่จำเป็นแล้วครับเพราะว่าของของเรา รีวิวบ้านเราเนี่ย ห้องเช่าเราอย่างเงี้ย ลงไปได้ ขายที่ขายทางมีวิธีทำเยอะแยะไปครับ ถ้าคิดจะทำนะครับถ่ายมันทุกอย่างก่อน ขุดจิ้งหรีดหาเห็ดไปเที่ยวกินอาหารทำกับข้าว อะไรที่วันแปลกๆลองทำลงไป แล้วเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูที่สตูดิโอนะครับลองเข้าไปอยู่ที่กลุ่มสร้างรายได้จาก YouTube บล็อกเว็บบอร์ดหรือว่า Facebook อะไรดูก่อนครับ ไปศึกษาดูว่าเขาดูกันยังไง ไปเลาะอ่านคอมเมนต์เข้าไปอ่านคอมเมนต์อ่านอะไรที่เขาโพสต์กันมาก่อนครับเดี๋ยวจะรู้ ว่ามันจะมีรายได้เข้ามายังไง เดี๋ยวนี้คนไทยหันมาทำ YouTube มากขึ้น จน YouTube มาเปิดสำนักงานอยู่ที่ประเทศไทยเป็น YouTube ประเทศไทยนะครับ มีเปอร์เซ็นต์การดู YouTube และเข้า YouTube มากกว่าเว็บไซต์อื่นๆนะครับ อย่างต่างประเทศเขาอาจจะเข้าที่ Google มาก หาข้อมูลกันมาก แต่คนไทยจะชอบดู YouTube กันมากครับ ข้อมูลต่างๆใน Google ก็เลยกลายมาเป็นคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเรื่องเล่า เรื่องอะไรแปลกๆข่าวสารอะไรก็มีคนเอาออกมาจาก Google มาอ่าน มาทำเป็นคลิป ออกให้คน ที่เขาขี้เกียจอ่าน มารับฟังกันเยอะแยะไปครับ อย่างเรื่องเล่าต่างๆอะไรอย่างที่ผมทำอยู่ผมก็ทำเรื่องเล่านะครับ แต่เราต้องค่อยๆลองศึกษาดูด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะเอามาพูดมาเล่านั้น ไม่เป็นการที่ว่า ผิดกฎ YouTube แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายอย่างการพนันหรืออะไรต่างๆ อย่างเรื่องที่จะเอามาเล่าก็ไม่ให้มันติดผิดลิขสิทธิ์ หรือว่าเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมา อย่างเรื่องที่เขาเล่า ต่อปากกันมาอย่างในพันทิปก็ได้ครับ แต่ว่าในหนังสือนั้น ก็อย่าไปเอาเข้ามากันแล้วกัน เพราะว่าเขามีลิขสิทธิ์เขาทำหนังสือขาย เขาขายทั้งออนไลน์ขายเป็นเล่มครับ นั่นก็คือเป็นลิขสิทธิ์ เขาสามารถที่จะฟ้องร้องเราได้ เราแต่งเองก็ได้ครับ คนที่ชอบแต่งนิยายนิทาน ก็แต่งลง ทำนิทานทำนิยายดู อยากจะทำอะไรก็ดูตามแนว คนอื่นที่เขาทำเปิดไปดูที่คลิปที่ช่องของเขาครับ ก็พิมพ์อยากจะแต่งนิทานเล่านิทานก็พิมพ์คำว่านิทานนิยาย ผู้หญิงที่แต่งนิยาย ก็เยอะนะครับทำนิยายแต่งเองแล้วก็มาเล่าให้ฟัง มีวิธีทำเยอะแยะไปครับ นี่ก็คือ มาเล่าถึงเรื่องการทำ YouTube นะครับ ใครที่สนใจก็เริ่มทำได้เลยครับ ตอนนี้ว่างๆ อยู่กับบ้านเล่นกับลูกก็ได้ครับ นั่งคุยกัน กับแฟนกับครอบครัวพ่อแม่ก็ได้ จริงๆเราตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เราเห็นพ่อแม่เราทำกับข้าวแล้ว เดินถือกล้องไปถ่ายเลยครับง่ายๆ ถามแม่ ถามพ่อถามแม่ที่ทำอะไรอยู่อ่ะ อย่างทำกับข้าวก็ถามว่า วันนี้ทำอะไร ใส่อะไรบ้าง ใส่ผักอะไรบ้าง ปรุงยังไง ใส่น้ำเยอะไหมอะไรแค่นั้นน่ะ ที่เราเห็นน่ะ ทั้งไม่ต้องคิดว่าเรารู้อยู่แล้วเราไม่ต้องคิดหรอก แต่เราถามไปอย่างนั้นน่ะ คนที่เขาดูคลิปเขาจะได้รู้ไปด้วย ไม่ใช่เรารู้แล้วเราก็ไม่อยากจะทำ ก็อย่างที่ผมบอกครับ บางสิ่งบางอย่าง คนอื่นเขาไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้เรียนรู้วิถีวัฒนธรรมของคนอื่นๆ ทำไมเราชอบดู ชีวิตดารา ก็เพราะว่าเราก็อยากจะรู้ว่าดาราเขาใช้ชีวิตยังไง ถึงเราจะไม่ดัง คนอื่นเขาก็มีอยากจะดู ชีวิตของเราก็มีเป็นไปได้ ช่อง YouTube ดังๆเยอะแยะไปครับไม่ใช่ดาราหรอกครับแต่คนเขาก็อยากจะดูวิถีชีวิต อย่างคนแม้วคนอีก้อคนม้งคนอาขา สาวลาว นั่นวิถีชาวบ้านหนุ่มอีสาน อะไรเยอะแยะมากมายครับ เริ่มต้นซะวันนี้เลย ไม่ต้องไปรอเวลาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั่นก็คือคลิปของเราลิขสิทธิ์ของเราคนอื่นไม่สามารถเอาคลิปของเราไปใช้ได้ หรือจะเอาไปใช้ก็ต้องขออนุญาตจากเราแต่จริงๆแล้วเขาจะไม่เอาคลิปคนอื่นไปทำกันนะครับไม่เอาคลิปคนอื่นเขาไปลง มันถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เพราะต่อไปถ้าช่องเราใหญ่ขึ้นเราสามารถที่จะมีปุ่มกด ให้ช่องให้วิดีโอของเรานั้นเป็นลิขสิทธิ์ใครนำไปลงปุ๊บมันจะแจ้งเตือนมาหาเราทันทีเลยอย่างก็ค่ายเพลงใหม่ๆนะครับ ใครที่เอาเพลงเข้าไปลงอะ ระบบของ YouTube เขามีการตรวจจับนะครับเขามีปุ่มให้สำหรับช่องนั้นอย่างช่องใหญ่ๆเขาก็จะมีปุ่มลิขสิทธิ์ให้ มีการ อะไร Content ID อะไรเงี้ยและหลายอย่างนะครับที่สามารถที่จะตรวจสอบ ลิขสิทธิ์ของเขาเองได้ทางระบบของ YouTube ก็จะแจ้งไปยังเจ้าของช่องเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นๆอย่างเพลงนะครับ คุณลองเอาเพลงมาอัพมันจะขึ้นเป็น ลิขสิทธิ์หรือไม่ก็บล็อกทั่วโลกอะไรอย่างหนังอย่างนั้นนะครับ นั่นแหละครับทำเองดีที่สุดครับง่ายๆวิธีที่จะหาเงินได้ในยามวิกฤตแบบนี้นะครับ จากช่องตาตี๋นะครับ แม้ว่าจะว่างเว้นจากการทำช่องนี้มานานแต่ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ ลองฟังกันดูครับลองไปทำกันดูครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบคลิปอาจจะพูดยาวไปหน่อยนะครับ แต่อาจจะมีสาระบ้างไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังจะหารายได้ หรือต้องการ มีงานอิสระ ทำอยู่ที่ไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ สังเกตดูนะครับคนที่เขาไปเที่ยวเขาเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวกันทั้งปีทั้งชาติงานการไม่ทำหรือไงบางคนก็สงสัยก็เพราะว่าไม่รู้ ว่าเขาเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวเขามีรายได้ครับเขากินเขาก็ได้เงินเขาเที่ยวเขาก็ได้งานนั่นแหละครับคือเงิน และงานของเขาครับ ขอบคุณที่รับชมครับ